เรียบแซ่บ จำเด้อ
อืม
อืม
โอ้โห
โอ้ เป็นหนุ่มจัดนะครับ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย บ่เอายัดใส่เบิดโตเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีสานนักล่า
อีสานนักล่าครับ
มื้อนี้สิมาซอยจุ๊นะครับ นี่ครับ ซอยจุ๊ครับ นี่ นี่มีเนื้อเสือนะครับ มีตับ ตับได้ว่าซ้ำนี่ โอ้ นี่ครับ
หมดทานครับ มันเบิด
เออ มันเบิดไปช่วยแล้วครับ
สวยครับ
ครับ เนื้อเสือ เนื้อเสือเด้อครับเด้อ
บ่แม่นเสือดำนะครับ
นี่ก็สิจับ
บ่แม่น
เสือฮ้องไห้นะครับ
เสือฮ้องไห้ครับ บ่แม่นเสือดำครับ
อันนี้ครับ นี่
คนครับ นะครับ
แคนจูโก้ระบาดนี่
มันบ่มีเพียครับ แต่มีเพียมันสิพอดีหอม ต้มเพียซะจักหน่อยนี่จะ
ไปนมหั่นเนื้อครับนี่ ไปนม
มีกับบ่ได้ฝนมาแล้วครับ เด็กปีครับ
นี่ครับ
เอาครับ เราจะหมักเนื้อไปตัดเลยครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ กินซี้นตอนหนา กินปลาตอนใหญ่ครับ
อันนี้เนื้อเสือ เนื้อหมูครับ
ครับ มันจะงัวนะครับ
ครับ อะไรซ้ำนี่
ครับ อุ้ย ตรงนี้เดี๋ยวกูปิดเหรอวะ
ครับ เนื้อตรงเนี้ย เนื้อ เนื้อ ผักขี้ริ้ว ตับ เชฟนมจัดการ เหลือมาเด้อ ซอยจุ๊ โอ้ย เนื้อ เนื้อครับ นี่ผักครับ ผัก เด้อพี่น้อง มาแล้วครับดิ เบิ่งเนื้อ เนื้อ เนื้อ เบิ่งนี่ เนื้อ เนื้อ
ครับ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผัก พี่น้อง ผัก โอ้ นี่ จ้ำไม่ดีเลยแล้ว
คุยเนี่ยว่าก็ได้
เออ กินเลย
เอ้ย อีซ้ายอีขวาครับ เครื่องกัน
ตำกันนะครับ อีซ้ายกับขวา
โอ้
เบิ่งดู ผักแล้วครับ ยกเลย สุดยอด
อืม
อืม แพ็คคู่เลย
อืม
แพ็คคู่เลย จำ เบิ้งครับหนึ่งเบิ้ง
4 คูณ 4ครับเป็น8นะครับทีนี้ อืม
ใช้ผักกระเดาครับ หวานนะผักกระเดา
อืม ดูลองกันแค่หน้าดู ขนาดหน่อย
คนนี้ก็มีเลย
บอกกันไปสักก่อนครับ เลยตรง จิ้ม วัตถุดิบ ของแท้ครับ
อืม
อืม
ก็เปิดเนี่ยไปเลย หอม
อืม
เดี๋ยวมันจะบ่เห็นเนื้อ
อืม
เนื้อ หั่นเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตกเขียงมันคือตกอยู่แถวเพิ่น เกี่ยวเกี่ยว
ผักใส่ครับ
อืม เนื้อก็หวาน
อืม ผักใส่นี่ผู้สาวเก่าขายให้ครับ เพราะตอนนี้เราเฒ่าแล้วนะตะกี้เราเป็นผู้สาว ก็เรียกผู้สาวเก่าครับ
ตรงหัวเลย
ฮอดเส้นไปแล้ว ฮอดเส้นหัวก็ได้ <laughs> คำว่าผู้สาวเก่าเลยครับ เพราะอดีตตะกี้เราเคยเป็นสาวนะครับ เดี๋ยวเราเฒ่าแล้ว
เบิ่งนี่ปลาขี้ริ้วพันตับก่อนนี่ตับตับ
อืม
ตับพี่น้อง นี่เร็ว
อืม
พันเข้าไป หน่อยห่อเอา
อืม
เออห่อ เอา สะเดาใส่พวก นี่ แจ่วแจ่ว คุยลงไป อืม อืม
จิมันลวกจิ้มนี่เบิ่งครับว่า วิธีการเฮ็ดแบบใดจั่งบ่คาวครับ
มาละ มาละ ผักใส่ ผักใส่
อืม แล้วตอนนี้ เนื้อกรอบมากเลย
เดี๋ยวบอก
อืม
เอาเลยครับ โอ้ย ไหนอีกวะ
เนี่ย ของดีครับ อันนี้คือผักสะแงะครับ กินกับพวกนี้จะเข้ากันมับเลยครับ ลงโตเป๊ะๆ
มามายำยำยำ ดูนี่พ่อ นี่ครับ
อยากดูดอยู่ครับ
จะใส่น้ำตาลกี่หวานจ้ะ
ฮะ
บ่นะ หวานจ้ะ
น้ำตาลบ่ได้ใส่ ใส่ใจอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ ครับ นี่ครับ บักเผ็ดครับ แต่ว่าเบิ่งทรงที่จะเป็นหวานอยู่ดอกว่าแดงครึ่งนะ
มันสุกแล้วก็หวานด้วย แม่นบ่
แม่น
บักม่วงสุกก็ยังหวาน บักพริกสุกนี่ก็ต้องหวานนี่พี่น้อง
คล้ายๆ บักเดือยไก่นะครับ จะกินบักเดือยไก่อยู่จากรสชาติมันหวาน โอ้ ว่ะ สุดยอดเลยว่ะ นี่กรอบๆ นี่
ครับ ใส่เอาเลยครับ
กินก่อนจังสีมีแฮง
ใส่เอาเลย
มีเวลานะครับ
อู้
มันอยากจะเวียก
ได้เขาแล้วพี่น้อง เขา
บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่งเลย อยากจะเวียก งานก็หลาย ก็สิปลีกตัวบ่ได้ ใช้เวลาแป๊บๆๆ เท่านั้น
ตั้งเขา ปั่นยังไงพี่น้อง เอาเลยนะครับ เรือ เรียบ แซ่บ จำเด้อ เฮ้ย
โอ้โห บ่อยากเล่าเลยว่ารสชาติเป็นแนวใด พี่น้องเอ้ย
แล้วครับ ขอเขา เกลือเกลือพี่น้อง เกลือเกลือ
อืม
เกลือนี่ห่อกับเนื้อ จ้ำนี่ คุยเข้าไป มึง
อืม
เออให้บางทีเขา แล้วเขาก็
อืมอืม
แซ่บบ่ เป็นไง
รสชาติมันได้ เนื้อมันจะกรอบนะ ถ้าเนื้อมันกรอบปุ๊บ มันก็เห็น รสชาติมันดีขึ้นแต่เนื้อมันเหนียวปุ๊บ มันก็จะ
บ่ก็กระเดาแซ่บบ่ กระเดาหวานเนี่ย
อืม
อืมก็กระเดา กินมะกระเดาไม่ได้จริงๆพี่น้อง
สะเดาเนี่ยกับบ้านผู้สาวเก่าครับ
ว่าผู้สาวเขา
อ้าวตอนนี้เราเฒ่าเลย ตะกี้เราเป็นสาว
ห้าเป็นไงเนี่ยห้าเป็นไงคุณเห็นมั้ย
เออ
ห้าเป็นไง
เนี่ย
อืม ห่อผักกระเดา
อืม
มุกยังคงจับ
ผู้สาวเก่า ข้าวเหนียว
อีน้องคนเดียว
ข้าวเหนียวเขาเป็นข้าวเหนียวอีหลีครับ ถ้าเดือยข้าวเหนียวครับ
อืม เยี่ยมเลยดิ
นั่งอยู่เห็นว่ากระได
เยี่ยมอ่ะ
เอาเชิงเอาเชิง อืมอืม
จำจำ จับ จับจับ ถิ่มลงไปแม่งเลยเนี่ย เบิ้ง ถิ่มลงไปเลยเบิ่งครับพี่น้อง คนๆออกไป ส่วนสดอร่อย
อืม
เนี่ย อืม ครับ โอเค
เดี๋ยว
นี่ก็ไม่ได้แซ่บ
ผักกะแงะ
ไปเฮาสองคนกินหยัง คอมเมนต์มานะครับ คลิปต่อไปกินเบิ่ง
มันนี่แน่ก็ยากโคโยตี้ ว่าโควิด
โอ้ แซ่บครับ ผัก เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่หนุ่มเรื่องกินเบิดก่อนผม ผมฝากกินก่อน <laughs> เบิ่งแล้วคือเป็นตากินเบิดแล้ว แล้วคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ แต่คลิปหน้านี่ว่าอยากเฮ็ดให้เฮากินหยังนี่ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ครับเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ พ่อใหญ่หนุ่มจัดแล้วครับ โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย โอ้ย บ่เอายัดใส่เบิดโตเลย ฮะ
อืม
เอาเบิ่งนี่ เอาหักผักใส่อีก เออ โอ้ย โพด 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 เอ้า เบิ่ง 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 เอา เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง
อืม
แซ่บบ่
สุดยอดครับ
ซอยจุ๊
ใบอ่อนเลย